ใครจะเชื่อว่าสีเขียวจะเคยพรากชีวิตคนมานับไม่ถ้วน ในช่วงศตวรรษที่ สิบแปด สมัยนั้นเขานิยมสกัดสีเขียวออกมาจากพืช สีที่ได้มันก็เลยจะออกเขียวหม่นๆ ไม่สดใส ต่อมาในปี หนึ่งเจ็ดเจ็ดห้า คาร์ล ชีล นักเคมีชาวสวีเดน ได้ค้นพบสีเขียว Scheele Green ซึ่งเป็นสีที่สว่างสดใส เหมือนใบไม้ตอนโดนแดด คนเขาก็เลยชอบกันมาก โห ตอนนั้นนะคะ ไม่ว่าจะเสื้อผ้า ของเล่นเด็ก หรือแม้แต่วอลเปเปอร์ในบ้าน ใครๆก็เลือกใช้สี Scheele Green กันหมด แต่สิ่งที่ไม่มีใครรู้ก็คือ สีนี้ทำมาจากทองแดงผสมสารหนู ซึ่งเป็นสารพิษที่ร้ายแรงที่สุดชนิดหนึ่งในโลก แค่หายใจเอาฝุ่นสีเข้าไป ก็ทำให้เกิดอาการเวียนหัว คลื่นไส้ และถ้าอยู่ไปนานๆก็ถึงแก่ชีวิตได้เลย เคสที่ดังมากๆก็อย่างโศกนาฏกรรมครอบครัวเทอร์เนอร์ ในปี หนึ่งแปดหกสอง เมื่อแอนเทอร์เนอร์ เด็กหญิงวัยสามขวบ เสียชีวิตตามพี่ๆอีก สาม คนไปด้วยอาการเดียวกัน จากการตรวจสอบก็คือ ห้องนอนของเด็กๆติดวอลเปเปอร์สี Scheele Green ทำให้ได้รับสารหนูทุกวันแบบไม่รู้ตัวนั่นเอง รัฐบาลก็เลยต้องสั่งแบน และสีที่เคยฮิตที่สุดก็กลับกลายมาเป็นสีแห่งมรณะ เรื่องนี้เป็นแค่หนึ่งในอีกหลาย ๆ สีที่ซ่อนความลับไว้ใต้ความสวย ถ้าอยากฟังต่อกดติดตามช่องแพมไว้เลยนะคะ